Mr.K สตูดิโอภูมิใจเสนอ Zatoichi ไอ้บอดซามูไร หนังในปี สองพันสาม ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ในยุคสมัยที่ซามูไรตกต่ำ พวกเขาจะทำงานทุกอย่างที่ได้เงินมา แม้กระทั่งจะต้องฆ่าคนก็ตาม หรือจะเป็นองครักษ์ให้กับพวกแก๊งอันธพาลที่คอยรังแกประชาชน ชายแก่ตาบอดคนหนึ่งที่มีอาชีพเป็นหมอนวด เขาจะคอยเดินทางไปตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อไปเสี่ยงโชคและหางานทำ ซึ่งเป็นอาชีพของเขา นั่นก็คือหมอนวด จนเขาเดินทางมาใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาจึงพักข้างทาง พวกซามูไรก็เดินผ่านมาพอดี จึงอยากจะลองดีกับเขา และเขาก็ไม่มีการปราณี จัดการฆ่าพวกซามูไรไปอย่างง่ายดาย จนคนที่เหลือตกใจ ชายแก่ถึงจะตาบอด แต่ก็ใช้ดาบซามูไรได้อย่างเก่งขนาดนี้ พวกมันจึงวิ่งหนีเอาตัวรอด ชายแก่คนนี้ถึงจะตาบอด แต่หูของเขาได้ยินเสียงเป็นอย่างดี จมูกของเขาได้กลิ่นแยกสัมผัสได้ ทั้งสองอย่างจะเป็นตัวแทนของดวงตาของเขาเอง นามของชายแก่คนนี้มีชื่อว่า อิชิ ตัดฉากมายังซามูไรพเนจรฝีมือดีคนหนึ่ง หลังจากหมดยุคซามูไร เขาและภรรยาต้องออกหางานทำไปทั่วหมู่บ้าน ภรรยาของเขามีอาการป่วยหนัก ต้องหาเงินมารักษาภรรยาของเขาเอง ส่วนตัวของเขาเองก็ต้องทำงานทุกอย่าง ถึงจะต้องฆ่าคนก็ตาม เพื่อแลกกับเงินที่ได้มา ชื่อของซามูไรคนนี้ชื่อว่าฮาโตริ ส่วนสองสาวคนนี้นั่นก็คือเกอิชา ที่ออกทำงานตามหมู่บ้านต่างๆ ทั้งสองคนมาจากตระกูลนารุโตะ คนพี่ชื่อว่าโยชิ และคนน้องชื่อว่าโอโซ ทั้งสองคนกำลังออกตามไล่ล่าคนที่ฆ่าครอบครัวของเธออยู่ ตอนนี้ไม่มีใครเหลืออยู่แล้ว ครอบครัวของเธอถูกฆ่าตายยกครัว และพวกเธอจะแอบเข้าไปทำงานเป็นเกอิชา และฆ่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ฆ่าครอบครัวของเธอ ต้องฆ่าทั้งหมด และคนแรกที่ทั้งสองคนฆ่าไปแล้ว นั่นก็คือเฮอิฮาชิ ทำงานที่บ้านของเธอทั้งสองคน หักหลังครอบครัวของเธอ และพาพวกโจรเข้ามาปล้นบ้าน และฆ่าครอบครัวของเธอทั้งหมด วันนี้เธอจะมาล้างแค้น และในเมืองแห่งนี้มีพวกแก๊งที่ตั้งตัวเป็นใหญ่ คอยเก็บค่าคุ้มครองจากประชาชน จากแก๊งแรก แก๊งฟูนาฮาชิ จะคอยดูแลชาวบ้าน และเก็บค่าคุ้มครองทุกเดือน จนมีแก๊งใหม่ก่อตัวขึ้นมา นั่นก็คือแก๊งกินโซ ที่ร่วมมือกับแก๊งโอชิ ควบคุมเมืองนี้ โดยพวกมันจะเก็บค่าคุ้มครองโดยรายวัน ทั้งสองแก๊งมีข้อตกลงกับแก๊งฟูนาฮาชิ ในการแบ่งเขตการปกครองอย่างชัดเจน ส่วนอิชิชายแก่ตาบอดก็เดินทางมาเจอป้าคนหนึ่งเธอชื่อว่าป้าโออุเมะอิชิจึงอาสาช่วยขนผักให้ป้าโออุเมะจึงบอกไว้ว่าถ้าไม่มีที่พักก็นอนพักที่นี่ได้ป้าจึงเล่าให้อิชิฟังว่าเรื่องปากท้องของชาวบ้านแถวนี้มีแต่อันธพาลแก๊งกินโซและแก๊งโอชิร่วมมือกันเพื่อรีดไถเงินจากชาวบ้านไม่มีใครกล้าทำอะไรพวกมันได้พวกชาวบ้านจะอดตายกันอยู่แล้วจากแต่ก่อนต้องจ่ายเป็นรายเดือนแต่ตอนนี้ต้องจ่ายเป็นรายวัน ตัดฉากมายังฮาโตริและภรรยาที่ได้เข้าพักภรรยาของเขาก็เริ่มป่วยหนักขึ้นไปทุกวันฮาโตริก็ไม่มีเงินมารักษาเขาจึงบอกไปว่าเขาจะออกไปหางานทำเป็นองครักษ์ให้ใครสักคนในเมืองนี้แต่ภรรยาของเขาไม่เห็นด้วยเธอไม่อยากให้ฮาโตริต้องมาฆ่าคนอีกแล้วเธอขอร้องไม่ต้องทำงานแบบนี้ แต่ฮาโตริก็ไม่มีทางเลือกเขามีฝีมือในด้านนี้ฮาโตริจึงเข้าไปนั่งดื่มในโรงเหล้า นั่งได้สักพักคนของแก๊งจินโซก็เข้ามาในร้านเข้ามาเก็บค่าคุ้มครองจากร้านแต่ทางร้านยังไม่มีจ่ายจึงขอพัดไปก่อนแต่เหมือนว่าพวกมันจะไม่พอใจ ฮาโตริจึงเข้าไปหาและจัดการฟันขวดเหล้าและบอกพวกมันไปว่าฝากไปบอกถึงเจ้านายของพวกแกว่านักดาบฝีมือดีมองหางานเป็นองครักษ์ พวกมันก็รีบวิ่งหนีออกไป ฮาโตรินั่งอยู่ร้านรออยู่นานจนร้านจะปิดอยู่แล้วจินโซหัวหน้าแก๊งก็ยังไม่มาสักทีแต่เขาก็จะรอเพื่องานและเงินจนจินโซมาจริงๆจินโซจึงขอดูฝีมือว่าเก่งหรือเปล่าฮาโตริจึงโชว์การใช้ดาบจนจินโซพอใจรับฮาโตริเป็นองครักษ์ให้กับเขาฮาโตริจึงไปบอกกับภรรยาว่าตอนนี้เขาได้งานแล้วเป็นองครักษ์ให้กับพวกแก๊งอันธพาลคุมเมืองแห่งนี้ แต่เหมือนว่าภรรยาของเขาไม่อยากให้ทำงานแบบนี้ไม่อยากให้ฮาโตริต้องมาทำร้ายใครอีกแล้วแต่ฮาโตริก็ไม่มีทางเลือกเขายังขัดคำสั่งของภรรยาและทำงานเป็นองครักษ์หาเงินมารักษาภรรยาที่ป่วยอยู่ และแก๊งของกินโซทั้งสองแก๊งมีคนควบคุมแก๊งนี้อยู่หัวหน้าใหญ่ของทั้งสองแก๊งพวกเขาต้องการครอบครองเมืองทั้งหมดแต่ก็มีแก๊งอิซูซุและแก๊งฟูนาฮาชิยังอยู่ในเมืองต้องหาทางกำจัดทั้งสองแก๊งเพื่อปกครองเมืองแต่เพียงพวกเขา หัวหน้าจึงสั่งให้ทั้งสองคนจัดการให้เรียบร้อย ตัดฉากมายังบ้านของป้าโออูเมะป้าดูแลอิชิเป็นอย่างดีทั้งอาหารการกินและที่พัก อิชิจึงขอตัวออกไปเสี่ยงโชคนั่นก็คือการเล่นพนัน ป้าโออูเมะจึงเตือนให้อิชิไม่ให้ไปยุ่งกับพวกนี้เพราะป้ามีหลานชายคนหนึ่งติดการพนันไม่เข้าบ้านมาหลายวันแล้วเขาชื่อว่าเคนอิจิเคนอิจิคงไปเล่นจนนอนที่บ่อนถ้าไม่หมดตัวก็ไม่กลับมา อิชิก็บอกไว้ว่าเขาแค่เล่นขำๆเพื่อมีโชคกับเขาบ้าง อิชิจึงออกจากบ้านเพื่อมุ่งหน้าไปยังบ่อน ระหว่างที่อิชิเดินอยู่นั้น โอกิที่ได้ดาบซามูไรมาใหม่ อยากจะลองดาบสักครั้งแต่ไม่กล้าพอ อยากจะให้ลูกน้องของเขาเป็นคนเอาดาบไปฟันอิชิที่กำลังเดินตรงมาทางนี้ เขากำลังจะฟันอิชิ แต่อิชิชักดาบออกมา ฟันไปที่ด้ามจับดาบขาดสองท่อน แล้วก็เดินต่อไป ปล่อยให้ทั้งคู่ยืนงง ชายแก่ตาบอดทำได้ยังไง จนอิชิเข้าไปถึงบ่อน ก็ได้ไปนั่งข้างๆหลานชายของป้าพอดี เช่นอิจิกำลังจะเสียหมดตัว วันนี้โชคของเขาไม่มี อิชิจะคอยฟังเสียงลูกเต๋าจนแทงคู่หมดหน้าตัก ส่วนเคนอิจิก็แทงคีจนผลออกมาเป็นคู่เต็มๆ เคนอิจิก็อึ้งว่าชายแก่ตาบอดทำได้ยังไง แทงถูกได้ยังไง ตัดฉากมายังแก๊งจินโซ เขาพาองครักษ์ฮาโตริไปทำงานแรก นั่นก็คือการสังหารแก๊งอิซุสุตัดคู่แข่งออกไป ฮาโตริไม่มีการลังเลใดๆ เดินเข้าไปจัดการฆ่าทิ้งทันที โดยเขาก็ไม่รู้เลยว่าเหตุผลในการฆ่านั้นคืออะไร หัวหน้าสั่งเขาก็ต้องทำตามเท่านั้น ส่วนอิชิได้เงินมาจากการพนัน ก็มานั่งดื่มเหล้าร้านในเมือง และฮาโตริก็เข้ามาดื่มด้วย นี่เป็นการเจอกันครั้งแรก ฮาโตริและอิชิจึงสั่งเหล้ามาเพิ่ม ชายแก่ลูกจ้างของร้านนี้ก็เอามาเสิร์ฟให้ทั้งคู่ จนเขาเดินไปเตะโดนไม้เท้าของอิจิ และเขาหยิบขึ้นมา นี่มันไม่ใช่ไม้เท้า แต่นี่คือดาบซามูไร อิชิจึงเข้ามาเอาคืน ฮาโตริเห็นอย่างนั้น จึงเดินเข้ามาหาอิชิ ฮาโตริจึงลองชักดาบออกมา อิชิก็ชักดาบเหมือนกัน ดูเหมือนว่าอิชิจะเร็วกว่า นี่ไม่ใช่ชายแก่ตาบอดธรรมดา ฮาโตริจึงขอตัวกลับไปที่บ้าน เขาก็นั่งนึกถึงอดีตที่เคยเป็นซามูไร เป็นองครักษ์ให้กับคุณนางใหญ่โต จนมีซามูไรคนหนึ่งที่เข้ามาประลองต่อสู้กับเขา เขาชื่อว่ายามาจิ ยามาจิสามารถจัดการทุกคนได้หมด เหลือแต่เขา นั่นก็คือฮาโตริ นักดาบที่เก่ง เขาจึงเข้าประลองกับยามาจิ ถึงฮาโตริจะเก่งแค่ไหน ก็ไม่สามารถต่อกรกับยามาจิได้เลย ฮาโตริถูกเล่นงานและตีสลบไป ซึ่งวันนั้นเขาจึงจำฝังใจจะต้องเอาคืนยามาจิให้ได้ ตัดฉากมายังปัจจุบัน ฮาโตริและภรรยาก็ออกตามหายามาจิเพื่อประลองแก้มือ ตอนนี้ฮาโตริเก่งพอที่จะสามารถต่อกรกับยามาจิได้แล้ว จนฮาโตริเข้าไปบ้านของยามาจิ พอเขาเข้าไปก็ไปเห็นแต่ยามาจินอนป่วยอยู่ เขาไม่สามารถจับดาบได้แล้ว อยากจะฆ่าก็ฆ่าเลย ตอนนี้ยามาจิไม่มีแรงพอที่จะหยิบดาบได้แล้ว ฮาโตริจึงฟันไปที่ดาบไม้ของเขา นี่ถือเป็นการแก้มือกับยามาจิแล้ว ส่วนอิชิก็ยังอยู่ในบ่อน เขาแทงไม่เคยพลาด เคนอิจิเห็นอย่างนั้นจึงเอาด้วยกับอิชิ จนพวกเขารู้จักกัน ได้เงินมามากมายจากบ่อน เคนอิจิจึงชวนอิชิไปเที่ยวต่อ จนได้ไปเจอสองสาวเกอิชา จากตระกูลนารูโตะ ทั้งคู่จึงจ้างเธอทั้งสองคนเพื่อมาดูแล แต่ดูเหมือนว่าเธอทั้งสองคนจะคิดไม่ซื่อ พวกเธอกำลังจะฆ่าเพื่อชิงทรัพย์ แต่อิชิรู้ตัวก่อน บอกว่าอย่าทำแบบนั้นเลย มันไม่คุ้มเสีย อิชิจึงบอกไปอีกว่า คนที่ชื่อโอโซไม่ใช่ผู้หญิง เขาเป็นผู้ชาย กลิ่นของเขามันไม่เหมือนผู้หญิง อิชิจึงให้ทั้งคู่เล่าให้ฟังว่าทำไมต้องมาทำแบบนี้ คนเป็นพี่สาวที่ชื่อว่าโยชิจึงเล่าให้ฟังว่า พ่อของทั้งคู่เป็นพ่อค้าขายข้าวที่ร่ำรวย จนมีคืนหนึ่งมีพวกโจรบุกเข้ามาในบ้าน โดยมีคนของบ้านช่วยเหลือ นั่นก็คือฮิอิฮาชิ เป็นเสมียนที่บ้านหลังนี้ เขาร่วมมือกับพวกมันเข้ามาฆ่าทุกคนในบ้านตาย โชคดีที่ทั้งสองพี่น้องไปซ่อนตัวจึงรอดมาได้ พวกมันได้ของมีค่าไปมากมาย และคนที่เข้ามาปล้นนั่นก็คือแก๊งจินโซและแก๊งโอกิ ทั้งสองแก๊งร่วมมือกันฆ่ายกครัวเพื่อของมีค่าในบ้าน สองพี่น้องต้องยืนดูศพพ่อแม่ที่ถูกฆ่าตาย ทางคู่จึงสัญญาว่าจะแก้แค้นให้ได้ จนสามารถที่ฆ่าคนที่เป็นเสมียนในบ้านของพวกเธอไปได้ คนที่พาโจรเข้ามาในบ้าน ส่วนคนอื่นๆ พวกเธอไม่เคยเห็นหน้าพวกมัน รู้จักแค่ชื่อที่พวกมันเรียกกัน มีอยู่สองชื่อ ชื่อแรกอิโนสุเกะและคาชิจิ พวกเธอรู้แค่นี้ พวกเธอพยายามตามหาพวกมันมาหลายปีแล้ว จนถึงตอนเช้า เคนอิจิก็ลองฝึกฟังเสียงลูกเต๋าเหมือนกับอิชิ เขากลับทายถูกทุกรอบ เคนอิจิจึงคิดว่าการหลับตาฟังเสียงลูกเต๋าจะสามารถแทงถูกได้ เขาจึงขอตัวไปเสี่ยงโชคต่อ วันนี้ขอไปบ่อนของแก๊งฟูนาฮาชิ คู่แข่งของแก๊งจินโซ เคนอิจินั่งฟังลูกเต๋าอยู่สักพัก มั่นใจแล้วว่าต้องทายถูกแน่ๆ เขาจึงลงหมดหน้าตัก แต่สุดท้ายผลก็ออกมา เขาหมดตัวแทงไม่ถูกสักรอบ หลังจากออกมาจากบ่อน เคนอิจิก็เห็นแก๊งจินโซเดินเข้าไปยังบ้านของแก๊งจิอิซุสุ ตอนนี้อิซุสุถูกฆ่าตายแล้ว จินโซจะเข้ามายึดบ้านหลังนี้ทั้งหมด พวกจินโซเริ่มขยายอาณาเขตออกไปเรียบร้อย เหลือแค่แก๊งฟูนาฮาชิเท่านั้นที่ต้องกำจัด ส่วนสองพี่น้องก็เข้ามาดื่มในร้านเหล้า ชายในร้านต่างชื่นชมความสวยของทั้งสองคน โยชิผู้เป็นพี่สาวจึงถามเจ้าของร้านว่าแถวนี้พอจะมีงานให้พวกเธอทำหรือเปล่า เขาจึงแนะนำให้ไปหาโอกิที่มีกิจการใหญ่โตละแวกนี้ จนทางคู่ได้เข้ามาทำงานให้กับโอกิ แต่พี่น้องสองคนยังไม่รู้ว่าโอกินี่แหละคือคนที่ฆ่าครอบครัวของเธอ ชื่อเก่าของโอกินั่นก็คือคาชิจิ ส่วนจินโซ ชื่อเก่าของเขานั่นก็คืออิโนสุเกะ จนลูกค้าของโอกิเข้ามาจะข่มขืนพวกเธอ โยชิจึงเห็นอย่างนั้นจึงวิ่งไปช่วยน้องชาย โยชิจึงเห็นรอยสักรูปงูที่แขนของโอจิ แล้วเธอก็พาน้องชายเธอออกมาได้ ส่วนอิชิและเคนอิจิก็เข้าไปเล่นในบ่อนของแก๊งจินโซ อิจิเล่นได้เงินมาเยอะจนพวกมันจะเริ่มตุกติกสลับเปลี่ยนลูกเต๋า อิชิจำเสียงลูกเต๋าได้ แสดงว่าพวกมันจะโกงเขา อิชิจึงชักดาบออกมาฟันแขนและฆ่าคนที่คุมที่นี่จนฆ่าไปหมด และลูกน้องจินโซก็รีบไปแจ้งฮาโตริว่ามีชายแก่ตาบอดกำลังอาละวาดฆ่าคนในบ่อน อยากจะให้ฮาโตริไปจัดการ แต่พอไปถึงทุกอย่างก็ไม่เหลือแล้ว เขาจึงคิดถึงชายแก่ตาบอดที่เคยเจอกันอยู่ร้านเหล้า เขาไม่ใช่ชายแก่ตาบอดธรรมดา เขาคือยอดฝีมือนักดาบ ส่วนเคนอิจิก็พาอิชิไปซ่อนตัวที่บ้านของป้าโออุเมะ พวกลูกน้องจินโซก็ออกตามหาอิชิไปทั่วเมือง เคนอิจิก็ออกไปดูสถานการณ์ก็ไปเจอสองพี่น้องกำลังหนีอะไรบางอย่าง เขาจึงชวนทั้งคู่ไปหลบซ่อนที่บ้านของป้าโออุเมะ และจินโซก็เริ่มโกรธที่ชายแก่ตาบอดมาทำร้ายบ่อนของเขาไป ลูกน้องรายงานว่าชายแก่รู้จักเคนอิจิ ตอนนี้ทั้งคู่หนีไปด้วยกัน เรื่องนั้นจินโซไม่ใช่ปัญหา น่าจะหาตัวทั้งคู่ได้ไม่ยาก แต่ตอนนี้ขอให้จัดการแก๊งฟูนาฮาชิให้สิ้นซาก ตาชามยังบ้านของป้าของโออุเมะสองพี่น้องได้เล่าทุกอย่างให้ทุกคนได้ฟัง ว่าทำไมต้องมาทำงานแบบนี้ ปลอมตัวเป็นเกอิชา เพื่อหาคนที่ฆ่าครอบครัวของทั้งคู่ เธอรู้แต่ชื่อของพวกมัน คนแรกชื่อว่าอิโนสุเกะ คนที่สองชื่อว่าคาอิจิ และนึกขึ้นมาได้อีกชื่อ ชื่อที่สามนั่นก็คือโคชินาวะ โยชิบอกไปอีกว่า เธอเห็นรอยสักรูปงูที่แขนโอกิ ป้าโอเมะจึงคิดขึ้นมาได้ว่า โอชินาวะแปลว่าเชือก หรือแก๊งพวกนี้สักเป็นรูปงูที่เหมือนกับเชือกก็ได้ เหตุการณ์ครอบครัวของเธอถูกฆ่าตายก็เมื่อสิบปีก่อน ส่วนแก๊งของโอกิก็เพิ่งมาตั้งเมื่อสิบปีก่อนเหมือนกัน ตอนนี้ทั้งคู่ก็เริ่มได้ข้อมูลอะไรบางอย่างแล้ว และคิดว่าแก๊งโอกิต้องเป็นคนที่ฆ่าครอบครัวของเธอแน่ อิชิก็คิดย้อนกลับไป ในตอนที่เขาสู้กับพวกโจรมากกว่าเขาหลายเท่า แต่ก็สามารถจัดการได้ไปหมด ไม่มีใครเหลือ ตัดฉากมายังบ่อนการพนันของแก๊งฟูนาฮาชิ พวกลูกน้องกินโซก็เข้ามาหาเรื่อง บอกไว้ว่าถ้าจะมาเปิดบ่อนที่นี่ต้องจ่ายค่าคุ้มครองมา แต่นี่มันถิ่นของแก๊งฟูนาฮาชิตั้งแต่แรก มีการแบ่งเขตตั้งแต่แรกแล้ว จะมาทำแบบนี้ไม่ได้ องครักษ์ของฟูนาฮาชิจึงเข้าไปจัดการพวกลูกน้องของกินโซ พวกกินโซต้องการประกาศสงครามกับแก๊งฟูนาฮาชิ ฟูนาฮาชิจึงท้าดวลกับแก๊งกินโซ แต่พวกกินโซกลับส่งฮาโตริมาจัดการแทน ฮาโตริต้องสู้กับพวกมันสิบคน แต่เขาก็ไม่เคยมีความกลัว ฮาโตริก็เข้าโจมตี เคนอิจิและคนแถวนั้นก็มาดูการต่อสู้ครั้งนี้ด้วย ฮาโตริมีฝีมือในการใช้ดาบ เขาสามารถจัดการพวกมันไปได้อย่างง่ายดาย องครักษ์ของฟูนาชิที่ว่าเก่งก็ยังต้องมาจบชีวิตเพราะฮาโตริ และสุดท้ายแล้วฟูนาชิก็ตายไม่มีแก๊งของฟูนาชิอีกต่อไป กินโซปกครองเมืองหมดแล้ว ส่วนกินโซที่รู้ข่าวการตายของฟูนาชิก็เข้ามาบอกโอกิมาแจ้งข่าวการตายของฟูนาชิ ตอนนี้ไม่มีใครเป็นคู่แข่งแล้ว เมืองนี้ตกอยู่ในมือของทั้งสองแก๊ง ต่อไปก็กอบโกยเงินทองอย่างเต็มที่ เคนอิจิหลังจากดูการต่อสู้ของแก๊งกินโซและฟูนาชิ เขาก็มาบอกอิชิว่ามีนักดาบฝีมือดีของแก๊งกินโซ แก๊งฟูนาชิไม่มีอีกแล้ว นักดาบของแก๊งกินโซจัดการพวกมันจนหมดแล้ว เคนอิจิเริ่มกลัว พวกมันต้องมาตามไล่ล่าพวกเขาแน่ อิชิจึงบอกไปว่าถ้าสู้กันในความมืด เจ้าคิดว่าใครจะเก่งกว่า วันต่อมาสองพี่น้อง หลังจากที่พอรู้ว่าแก๊งของกินโซเป็นคนที่ฆ่าครอบครัวของเธอ เธออยากจะแก้แค้นสองพี่น้องจึงจะเข้าไปหากินโซและโอกิ สองพี่น้องจึงเข้าไปยังร้านเหล้าอยากจะให้เจ้าของร้านฝากขอโทษโอกิที่วันนั้น พวกเธอทำร้ายท่านโอกิไป เจ้าของร้านจึงถามไปว่าไปพักที่ไหนมา โยชิจึงตอบไปว่าพักที่บ้านของป้าโอเมะอยู่กับชายแก่ตาบอด หลังจากนั้นเจ้าของร้านก็ออกไปนอกร้าน ไปบอกกับพวกลูกน้องกินโซ ไปจัดการชายแก่ตาบอดที่บ้านของป้าโออุเมะ เจ้าของร้านเหล้ารู้จักกับพวกแก๊งกินโซและแก๊งโอกิ เจ้าของร้านเหล้าจึงบอกกับสองพี่น้องว่าโอกิไม่โกรธพวกเธอ แต่อยากเจอพวกเธอ ตามแผนของสองพี่น้อง เข้าไปหาพวกโอกิและกินโซ และจัดการฆ่าพวกมัน ส่วนลูกน้องจินโซก็มาถึงบ้านของป้าโอเมะพวกมันเข้ามาถามหาชายแก่ตาบอดแต่เคนอิจิก็บอกไปว่าไม่มีชายแก่ตาบอดที่นี่ไม่รู้จักเขา อิชิตอนนี้ได้เดินทางเข้าไปในเมืองแล้วพวกมันที่จะการเผาบ้านของป้าโอเมะเพื่อให้ชายแก่ออกมาแต่ก็ไม่มีชายแก่ในบ้านป้าโอเมะและเคนอิจิโชคดีที่พวกมันไม่ฆ่าทั้งสองคน สองพี่น้องก็ได้เข้าไปเจอทั้งสองคนโอกิและกินโซเขาไปแสดงเต้นรำให้ทั้งคู่ได้ดูดูเหมือนว่าทั้งคู่จะชอบการแสดงนี้ทั้งสองคนจึงพูดชื่อเก่าของตัวเองขึ้นมาอิโนสุเกะและคาชิกิ โยชิที่ได้ยินอย่างนั้นถึงมั่นใจว่าสองคนนี้คือคนที่ฆ่าครอบครัวของเธอแน่ เธอจึงหยุดเล่นจ้องหน้าพวกมันคืนนี้พวกมันต้องตายโอกิจึงบอกไปว่าพวกเขารู้ทุกอย่างแล้วว่าพวกเธอคือลูกน้องคู่นารุโตะ เธอชักดาบออกมากะว่าจะฆ่าทั้งคู่แต่ลูกน้องของจินโซก็เข้ามาพวกมันมีมากพวกเธอสู้พวกมันไม่ได้แน่จนชายแก่ตาบอดก็เข้ามาช่วยบอกให้ทั้งสองหนีไป อิชิเขาจัดการพวกมันแบบไม่ปราณี บุกเข้ามาถึงห้องจินโซจินโซก็เห็นท่าไม่ดีจึงหนีไปก่อนส่วนโอกิก็หยิบปืนขึ้นมาแต่ก็ถูกอิชิจัดการฟันจนเขาตายคาที่ส่วนจินโซก็หนีไปหาองครักษ์และขอให้เขามาช่วยฮาโตริออกมาเพื่อมาจัดการอิชิยอดฝีมือปะทะชายแก่ตาบอดฮาโตริจัดการขว้างมีดใส่อิชิแต่อิชิก็สามารถหยุดมันเอาไว้ได้ทั้งคู่ยืนประจันหน้ากัน ฮาโตริอ่านเกมออกการจับดาบของอิชิ ฮาโตริจะแก้ทางยังไงนี่คือสิ่งที่เขาคิดเอาไว้ แต่อิชิกลับเปลี่ยนวิธีการจับดาบแล้วชักดาบออกมาฟันไปที่ฮาโตริแบบไม่ทันตั้งตัว ฮาโตริตายในดาบเดียวส่วนภรรยาของฮาโตริรู้ว่าสามีออกไปฆ่าคนและเสียชีวิตเธอจึงปลิดชีพตัวเองเพื่อตายตามไปด้วย ส่วนจินโซก็ถูกสังหารนอนเป็นศพข้างแม่น้ำ พวกชาวบ้านต่างดีใจที่พวกแก๊งจินโซและแก๊งโอกิไม่มีอีกแล้วสองพี่น้องคิดว่ามันยังเหมือนมีหัวหน้าใหญ่โคอิชินาวามันยังอยู่โยชิยังรู้สึกกังวลใจ และป้าโอเมะก็ได้บ้านใหม่จากชาวบ้านที่ช่วยกันสร้างบ้านให้ ส่วนอิชิเขายังไม่หมดภารกิจ เขาบุกไปหาหัวหน้าใหญ่ จัดการลูกน้อง ลูกน้องไม่มีเหลือ คนแรกที่เขาจะต้องจัดการ นั่นก็คือเจ้าของร้านเหล้า อิชิรู้ตัววันแรกที่รู้จักกลิ่นสาบของเขา มันแรงจะปลอมตัวยังไงกลิ่นสาบก็ยังอยู่เหมือนเดิม อิชิจัดการฆ่าเจ้าของร้านเหล้าตาย แต่นี่เป็นแค่รองหัวหน้าใหญ่เท่านั้น ยังเหลือหัวหน้าใหญ่โคชิคาวะ อิชิหลังจากจัดการรองหัวหน้าใหญ่ไป เขาก็ต้องไปหาหัวหน้าใหญ่ คนนั้นนั่นก็คือลูกจ้างชายแก่ของร้านเหล้า พวกเขาปลอมตัวเปิดร้านเหล้าบังหน้า เพื่อไม่ให้ใครรู้จักและเป็นคนคุมแก๊งของจินโซและโอกิ โคชิกาวะรู้ชะตากรรมของตัวเอง เขาพร้อมให้อิชิฆ่า แต่อิชิไม่ต้องการแบบนั้น เขาต้องทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิต อิชิจึงจัดการฟันไปที่ตาของทั้งสองข้าง จนเขาตาบอดมองไม่เห็น โอชินาวะต้องอยู่ในความมืดตลอดไป ทุกอย่างก็ถูกกำจัดจนหมดแล้ว แก๊งอันธพาลก็ไม่มีอีกแล้ว แก๊งที่คอยรังแกชาวบ้านก็ไม่มีอีกต่อไป ส่วนอิชิก็ออกเดินทางต่อไป ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการสปอยหนัง Zatoichi ไอ้บอดซามูไรหนังในปี สองพันสาม ครับ ส่วนใน ไอ เอ็ม ดี บี ให้คะแนนหนังเรื่องนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ